ใหม่ Dutch Mill โฟร์ in วัน สูตรลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แกเอ้ยช่วงเนี้ยออฟฟิศอย่างเงียบ ฉันนึกว่าปิดเพจไปแล้วเพจข่าวก็ไม่ขยับไร้คนทำงาน
เอ้า แล้ว เฮียเทพอะเจ๊
อืมเฮียเทพ ไม่เข้าออฟฟิศเลย ฉันไม่เจอกันมาสองสามวันแล้วเนี่ยพอฉันถามไปก็บอกว่าลาพักร้อน
ลาพักร้อน
อืม อืม
แล้วมั่นหมอกอะเจ๊
เออแต่ม่านหมอกช่วงนี้ดูยุ่งว่ะเห็นตัวติดอยู่กับพัดตลอดเวลาเลย ดูมุ่งมั่นเรื่องกฤษณะมาก
อืมเจ้าหลักฐานอะไรไปจับคนใหญ่คนโตแบบนั้นได้อะเจ๊ อืม
มีนะเว้ย
อืม
ก็หลังจากวันนั้นที่รู้ความจริงเฮียแกก็โพล่งอะไรมาไม่รู้ไง
ใครพูดอะไรอะ
คุณก็รู้ว่าลูกผมไม่ปกติอะผมก็ต้องช่วยลูกผมเปล่าวะ คุณไม่ช่วยผมอะก็คิดถึงสายรุ้งบ้างดิ
เฮียบ้าป่ะเนี่ย คิดว่าทำแบบนี้แล้วสายรุ้งจะกลับมาเป็นปกติอะ เฮียต่างหากต้องคิดถึงสายรุ้งบ้าง
ก็มันมีวิธีอะไรที่ช่วยลูกผมได้ผมก็ต้องลองหมดเปล่าวะคุณไม่ใช่พ่อเขาอะคุณจะไปเข้าใจอะไรอะ
แล้วตอนนี้เป็นไงอะเฮียลูกเฮียดีขึ้นหรือว่าแย่กว่าเก่าอะ เฮียลองคิดดีๆดิ ว่าที่สายรุ้งเป็นแบบนี้ก็เพราะอะไร เธอเริ่มเป็นแบบนี้ตอนไหนมันก็ตอนที่ พ่อแม่เธอตายไม่ใช่เหรอเฮีย
ก็พรนภาตายแล้วจะให้ผมทำไงวะ
ก็ทำความจริงให้ปรากฏไง สายรุ้งไม่เชื่อว่าแม่ตัวเองฆ่าตัวตายความจริงมันเป็นยังไงเฮียก็บอกลูกตัวเองไปสิ
ก็พรนภาฆ่าตัวตายไงจะเอาความจริงอะไรอีกวะ
เฮียแน่ใจเหรอว่าเฮียไม่ได้ซ่อนอะไรไว้อะ ข่าวมันก็ออกอยู่เยอะแยะว่าไอ้กฤษณะเรียลเอสเตทมันทำธุรกิจแบบไม่ขาวสะอาดอะ
เออแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสายรุ้งวะ
ผมถามจริงนะเฮีย เฮียไม่เคยคิดบ้างเหรอ ว่าเมียเฮียถูกฆ่าปิดปาก ก่อนเมียเฮียจะตาย เฮียกับเมียไม่ได้ทะเลาะกันใช่ปะ
จะรู้อะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย
เมียเฮียกินยาฆ่าตัวตายเพราะเรื่องชู้สาวจริงหรือเปล่าเฮีย เมียเฮียมีชู้เหรอเฮียเทพเป็นชู้กับใครอะตอบผมมาดิเฮีย
แกไปรู้อะไรมาจากใครวะเนี่ย
เมียเฮียฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่าเฮียเทพ
จริงแค่บางส่วน
จริงแค่บางส่วน คือยังไงเฮีย
มันเกี่ยวอะไรกับแกวะเลิกเค้นฉันได้แล้วเว้ย
เดี๋ยวดิเฮีย
ผมขอไล่คุณออก โทษฐานที่ทำหน้าที่เกินโปรดิวเซอร์ข่าว
แต่ถ้าเป็นหนู คงไม่เกินหน้าที่ใช่ไหมคะ จริงแค่บางส่วน หมายความว่ายังไงคะพ่อ สิ่งที่หนูเชื่อ มันจริงใช่ไหมคะ แม่ไม่ได้ฆ่าตัวตาย แล้วพ่อก็รู้ว่ามันเกี่ยวกับกฤษณะเรียลเอสเตทอะ ที่พ่อกับแม่ทะเลาะกันหนักก่อนแม่ตายอะ มันเรื่องอะไรกันแน่คะพ่อ พ่อพูดอะไรบ้างสิคะ พ่ออย่าขี้ขลาดได้ไหมจะยังมานักข่าวต้องพูดความจริงสิ
แม่ไม่ได้ฆ่าตัวตายลูก พ่อไม่อยากให้ลูกยุ่งเรื่องนี้อีกแล้วอ่ะ พ่อเสียแม่ไปแล้ว พ่อเสียลูกไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้ฆ่าตัวตาย แล้วตายเพราะอะไรเฮีย
พัด เราพอเรื่องนี้
แล้วเรื่องมีชู้อะคือยังไงกันแน่เฮีย
พัด พอ
ชู้สาวเหรอคะ แม่ มีชู้เหรอคะพ่อ
แม่ แม่เขาไปมีหลักฐาน ที่เขาไม่ควรมีอะ
หลักฐานอะไรคะ
สายรุ้งอย่ายุ่งเรื่องนี้เลย
หลักฐานอยู่ที่ไหนคะพ่อ
สายรุ้งหยุดก่อนที่มันจะไปมากกว่า
เลิกขี้ขลาดดิเฮีย
อยู่ไหนคะพ่อต้องตอบหนูมาสิ
เผาทิ้งไปหมดแล้วเว้ย
ไม่จริง
อืม จะทำอะไรก็ระวังด้วยนะ ทุกคนเป็นห่วง
ผมว่าเฮียซันต้องรู้เรื่องนี้ว่ะเจ๊ผมกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยจริงๆเลยอะ
เออแกไปบอกซันเถอะให้มาช่วยกันห้ามม่านหมอกเนี่ย
พี่ซันว่ะเจ๊ ฮัลโหลพี่ซันเฮียซันที่รักหายไปไหนมาพี่โอ้ยคนบ้าคนผีทะเล
เด มึงเจอกุจิบ้างเปล่าวะ
เจอพี่ผมอยู่กับเจ๊กุจิตอนนี้ทำไมอะ
เออดี เดี๋ยวกูทำธุระเสร็จเดี๋ยวกูรีบไปหา ส่งโลมาด้วย
ผมก็มีธุระจะคุยกับพี่เหมือนกันเนี่ยแล้วพี่ไปไหนนะ
กูต้องไปแก้ไขอดีตว่ะ
เดี๋ยวพี่ซันพี่จะแก้ไขอดีตอะไรตอนนี้พี่เอาปัจจุบันก่อนไหมตอนนี้เรื่องมันวุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมดแล้วพี่ ม่านหมอกเขาไปเจอเบาะแสใหม่อะไรมาก็ไม่รู้อะเรื่องแม่ของเขาอะ
เชี่ยแล้วม่านหมอกอยู่กับใครวะ
ม่านหมอกอยู่ใครเจ๊
พัด
พี่พัดอะเฮีย
นี่จะให้มานั่งฟังนายคุยโทรศัพท์หรือไง
เออขอโทษนะ ขอแป๊บเดียว เออ แต่ก็น่าจะปลอดภัยอยู่แหละ เออ เดี๋ยวกูเสร็จเดี๋ยวกูรีบไปหาเลย เออ คือเราอยากจะขอโทษอะ แม้ว่าเธอจะให้อภัยหรือไม่ก็ตาม เราขอโทษจริงๆนะ สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ เรา อยากขอโทษจริงๆ
อยากแก้ไขอดีตเหรอ ไม่ช้าไปหน่อยเหรอ
ไม่เจอกันนานเลยนะซัน สบายดีหรือเปล่า
วันนั้นผมรีบจริงๆอะครับ แต่ วันนี้ผม ไม่รีบแล้วครับ ผมเลิกแล้วนะครับ ผมจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วอะซัน ถ้าซันรู้สึกผิดสำนึกได้ เราว่ามันก็ดีแล้ว
ขอโทษจริงๆนะครับ
ถ้าซันอยากให้เราให้อภัยซันอะ ได้อยู่แล้ว แต่การให้อภัยของผู้หญิงอะมันเป็นแบบนี้ว่ะซัน
ไอเด็กเหี้ย โอเค พี่โล่งละ ถือว่าจบนะ พี่ยกโทษให้ ซันเองก็เหมือนกัน move on ได้แล้ว พี่ move on นานแล้ว
แต่จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ผม รับเงินคนมา
ถึงกับรับจ้างมาเลยเหรอซัน
ผมบอกไม่ได้ครับว่าเป็นใคร
ก็พอเดาได้ไม่ยาก แต่ซัน พี่ควรต้องรู้สึกยังไงกับซันดีฮะ ซันเชื่อที่เขาพูด แล้วคิดว่าพี่ผิดขนาดนั้นเลยใช่ปะ ถึงได้ยอมรับเงินมาแก้แค้นพี่แบบเนี้ย ถามหน่อยดิซัน ความรักอะมันเริ่มต้นจากใคร มันเริ่มต้นจากคนสองคนใช่ปะ เวลาเราเจอกันจีบกันชอบกันเอากันอะไรก็ว่าไปดิ แต่พอเวลาเราทะเลาะกันเลิกกันอะ มันเกิดจากคนคนเดียวได้เหรอซัน มันผิดที่ใครคนใดคนหนึ่งได้เหรอซัน ความรักอะนะ มันเกิดขึ้นจากคนสองคน แล้วถ้ามันจะจบลงจริงๆอะ มันก็เพราะคนสองคนนั่นแหละ ไม่ได้มีใครผิดอยู่ฝ่ายเดียวหรอกนะซัน
ถ้าผมเจอพี่วันนี้ ผมคงจะจีบพี่จริง
พอเถอะซัน อย่ายุ่งกับพี่อีกเลย
ครับ
แล้วอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเลยนะ ความรักอะ มันเกิดขึ้นด้วยความจริงใจนะ รู้หรือเปล่า พี่ไปละ
เจออะไรไหมอะ
มาดูนี่ดิ
นี่ไงแต่วงในมาว่าถูกเก็บไปแล้วอะโดนฆ่าเลยเหรอ?